แนะนำตัวก่อนนะ เราอะชื่อเอมมี่
One and one จะเป็นบานหมี่ดังนะคะ เพื่อนๆของที่เวียดนามนะคะ ตอนเรามา 35,000นะคะ เพื่อนๆ เฮ้ยมันมีไส้ด้วยนะเพื่อนๆ มันมีไส้ด้วย แล้วก็อันนี้คืออะไร เฮ้ย เขาก็จะแบบนอนแบบนี้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ สาวไทยในเวียดนาม เดี๋ยววันนี้เอมมี่จะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมให้จบคลิปนะคะเพื่อนๆ อ๋อเพื่อนๆ เรามีเรื่องจะมาคุยว่าเห็นคลิปนะคะ จะเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าคนดังของที่เวียดนามเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็คือไปเที่ยวที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไปซื้อน้ำอ้อย เขาไปเที่ยวที่กรุงเทพนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาไปซื้อน้ำอ้อยโพสต์นะคะในโซเชียลอะว่าเขาอะซื้อมาขวดละ 50 บาทไทยนะคะ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับ มีดราม่ากันขึ้นมาว่าเฮ้ยที่ประเทศเวียดนามอะมันแค่ประมาณ10,000 ดองเองนะเราก็คือเห็นเขาแชร์กัน ก็คิดว่ามันขวดเล็กอะนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้เหมือนกับแบบว่าจะมาดราม่านะคะ เพื่อนๆก็คือจะมาพูดถึงเฉยๆว่าที่ประเทศไทยอ่ะขาย 50 บาทใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าราคามันปกติอ่ะมันจะ 50 บาทไหม หรือว่ามันขวดละ 20-30 บาท ก็ไม่ขอออกความคิดเห็นนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คือเขาก็มาแชร์กันใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือเราอยากคุยในส่วนของตรงนี้มากกว่าเนาะว่าเขาก็มาแชร์กันคนเวียดนามเขาก็เหมือนกับแบบว่าบอกว่าถ้าเกิดซื้อที่ประเทศเวียดนามมันก็แค่10,000 ดองเองนะก็ประมาณ 15 บาทที่ประเทศเวียดนามอะค่ะเพื่อนๆเอ้ยแบบไปซื้อที่ประเทศไทยอะตั้ง 50 บาทเลยนะแล้วก็เหมือนกับแบบว่า คนก็มีคนคอมเมนต์นะเพื่อนๆว่าคนที่เขาขายอะที่ประเทศไทยอะเป็นคนเวียดนามนะที่เขาขายเหมือนคนเวียดโดนคนเวียดหลอกอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ ซึ่งเราก็แบบไปไล่อ่านคอมเมนต์มันก็แบบฮาๆมันก็แบบตลกดีนะเพื่อนๆ คือแบบมันก็มีหลายคนที่เขาแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะเพื่อนๆ กินทำไมที่ไทยแพงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยกินที่เวียดนามดีกว่า คนเขาก็ไปคอมเมนต์ว่าคุณน่ะโดนคนเวียดนามที่อยู่ประเทศไทยอ่ะหลอกแล้วเหมือนกับแบบเวียดหลอกเวียดอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ ก็ฮานะคะเพื่อนๆ แต่เราก็อยากจะมาแชร์ในสิ่งที่เราเห็นนะคะ ที่ประเทศเวียดนามก็คือเราจะเห็นแบบเราเดินไปใช่ไหมเพื่อนๆ ก็เหมือนกับแบบว่าประเทศเขาอ่ะน่าจะปลูกอ้อยเยอะมั้งนะที่เราคิดว่าก็เหมือนกับประเทศเขาปลูกอ้อยเยอะ พอเขาปลูกอ้อยเยอะก็เหมือนน้ำอ้อยอ่ะเยอะแล้วก็เกลื่อนมากพอเราเดินไปที่ไหนเราก็จะเห็นใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็พอทีเนี้ยมันก็เลยราคามันก็ประมาณแค่ 10,000 ดองนะคะ เพื่อนๆก็ประมาณ 15 บาทนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า ถ้าเกิดเขาขายให้เราอ่ะที่เป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเขาจะขายให้เราอ่ะราคาตามที่เขาขายให้คนเวียดนามหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันเลยนะคะ 10,000 K นะคะ เพื่อนๆ ก็ 15 บาท ประมาณนี้ street food ข้างทางนะคะเพื่อนๆ มีสองฝั่ง เขาก็จะขายเหมือนเป็นขนมปังปะ เออ เด็กน้อยก็จะมาซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นี่ไงเพื่อนๆ อันเนี้ยน้ำอ้อย เดี๋ยวเราจะมาสั่งกินนะคะ น้ำอ้อย อ๋อ อันนี้บานหมี่ อันนี้จะเป็นบานหมี่ดังนะคะ เพื่อนๆของที่เวียดนามนะคะ 6,000K เหรอ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองกินดีกว่า เขาสั่งยังไง เฮ้ย มันคล้ายๆไอเหมือนขนมปังทอด Can I try one one and one and same or not same? มันเหมือนปะเนี่ย อ๋อ Can I eat there? Yes.
Uống nước mía không?
อ่ะ yes and drink.
Một ly nước mía.
Is it no? อ่ะ here and here. Yes. อ่ะ อ๋อ แล้วก็ซอส How much? How much? เท่าไหร่ ฮะ 20 เดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ 30 บาทเพื่อนๆ <laughs> so cheap โอเค thank you. โอ้ เพื่อนๆ อันนี้คือแบบ 30 บาทเองนะ เออ เราก็สั่งมั่วๆ ไป อันนี้ก็เป็นบานหมี่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบานหมี่ อ่ะ yes. How much? โอเค เขาก็คือทอนเรามา 35,000นะคะเพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองนะ คือแบบอันนี้น้ำอ้อยแบบแก้วใหญ่มาก 15,000 ดองนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณ 22 บาทนะคะ เพื่อนๆ ประมาณ 22 บาทอ๋อ สดมาก คือแก้วใหญ่มาก อันเนี้ย30 บาทเราตกใจมาก คือเขามีซอสมาให้ด้วยนะเพื่อนๆ ซอสมะเขือเทศนะ มันมีพริกอยู่ข้างในด้วยอะ แล้วก็ อันนี้คืออะไร ข้างในมันมีไส้ด้วยนะเพื่อนๆ เป็นไส้หมูอ่ะ โอ้ย เป็นไส้หมู แล้วก็อันนี้มันคล้ายๆปาท่องโก๋บ้านเราปะโอ้คล้ายๆปาท่องโก๋บ้านเราเลย แล้วก็อันนี้ ข้างในมันมีไส้ไหม เฮ้ยมันมีไส้ด้วยนะเพื่อนๆ มันมีไส้ด้วย แล้วก็อันนี้คืออะไร เฮ้ย อันนี้มีไส้หมูข้างในด้วยเหรอ เฮ้ย มีหมูข้างในด้วย แต่อันนี้คือกระดาษเช็ดชู่บ้านเขานะ เพื่อนๆอันนี้คือกระดาษเช็ดชู่บ้านเขา โอ้โหมันเยอะอยู่เนี่ย เราจะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้มันเหมือนคล้ายๆขนมหวานเลยอะซาลาเปาปะ แล้วก็มีไส้แบบเนี้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเพื่อนๆ เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาให้ซอสเรามา ก็คือว่าเขาให้เราอะเหมือนกับแบบมาจิ้มกับ พวกแบบ ไส้ที่มันเป็นไส้หมูอะเพื่อนๆ นี่ก็คนมาซื้อเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ มีฝรั่งด้วยเขาก็คือแบบมาซื้อขนมปังนะ เพราะว่ามันกินง่ายนะเพื่อนๆ เราอิ่มแล้วอะคือคุณน้าเขาขายดีมากเลยนะเนี่ย เออเขาทำกันแบบ ปึ๊บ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 เลย มันก็เป็นเหมือนแป้งทอดบ้านเรานะเพื่อนๆ เนี่ยคนมาซื้อเยอะมากเลย เป็นแบบ street food อะเพื่อนๆ คนหนึ่งทำคนหนึ่งทอด แล้วก็คนหนึ่งแบบรับออเดอร์ คนหนึ่งขาย ขายดีมากเลยนะเพื่อนๆ คนมาซื้อไม่ขาดเลย เป็นบานหมี่เขาทำ เหมือนแบบใส่เนื้อหมูเข้าไปข้างในแล้วก็จะมีใส่ผัก จิกกับมัน เขาขายดีมาก อ๋ออิ่มมาก บ๊ายบาย <laughs> ซิกับเมิน นี่นะเพื่อนๆก็จะเป็นอาหารเนาะ ท้องถิ่น ของเขา ยินเจ้า อ๋อคุณนะเขาก็จะขายตัวขนมปังด้วย อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยมะพร้าวอ่ะเพื่อนๆมะพร้าว thank you ซิกับเมิน ซิกับเมิน อ๋ออันนี้เขาก็จะขับรถขายข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ อ๋อเขาต้มมาแล้วเขาก็ใส่ถุงแบบนี้แล้วเขาก็จะ เหมือนแกะขาย How much เดี๋ยวถามเขาก่อนกี่บาท How much อ๋อโอเค one โอเค one ครั้งที่แล้วอ่ะเราซื้อไปเขาคิดกับเรา20,000ดองไงเพื่อนๆ เออแพงมากแต่ว่าครั้งนี้อ๋อ yes yes please เขาก็จะแกะให้เราเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ อุดหนุนคุณน้าเขานิดนึง คุณน้าเขาขับรถขาย ก็10,000ดองนะคะ ก็15 บาทนะคะ เพื่อนๆ นี่15 บาท ฝักละ15 บาทถือว่าไม่แพง รอบที่แล้วอ่ะ เราโดนไปฝักละ30 บาท เราก็เลยต้องถามก่อนว่าเท่าไหร่ Xin cảm ơn
Ăn thử đừng ngon.
อ่ะ bye bye <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็น <laughs> เขาก็จะแบบนอนนอนแบบนี้เลย เขาก็จะชอบเอาตีนไว้แบบเนี้ยเพื่อนๆ ตลกมาก เราเห็นบ่อยมากเวลาเราเดินอยู่แบบถนนที่เวียดนามนะคะ เพื่อนๆ เดินผ่านอะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆที่เอมมี่พาไปดู ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย